โอบนิธิปล่อยโมเมนต์หวานแพนกล้องถ่ายรูปกับเลดี้ปรางแบบเนียนๆ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ด้วยความหวานแบบจุกๆ เมื่อปราง กัญญ์ณรัณ หรือที่แฟนๆรู้จักกันชื่อเลดี้ปราง พร้อมด้วยพระเอกหนุ่มโอบ โอบนิธิ ควงคู่กันไปเที่ยวเกาหลีใต้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 ด้วยความหวานที่ทำเอาแฟนคลับเห็นแล้วหัวใจพองโต ล่าสุดปรางนั้นก็ได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอในอินสตาแกรมส่วนตัวโชว์โมเมนต์น่ารักน่ารัก ระหว่างเดินเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในเกาหลีใต้ โดยมีโอบทำหน้าที่เป็นตากล้องส่วนตัว ถ่ายรูปและคลิปให้ทุกมุมแบบจัดเต็ม และที่ทำให้แฟนๆ ฟินสุดๆ ก็คือช็อตในร้านเสื้อผ้า เมื่อปรางลองเสื้อฮู้ดตัวใหม่พร้อมเล่นกล้องอย่างสนุกสนาน แต่โอบกลับแพนกล้องจากปรางมาถ่ายตัวเอง จนได้เป็นภาพคู่ร่วมเฟรมแบบเนียนๆ ซึ่งงานเนี้ยแฟนๆ นั้นต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ ทริปนี้ไม่ได้เพียงแต่เป็นการท่องเที่ยว แต่ยังถือว่าเป็นการหวนรำลึกถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งทั้งปรางและโอบนั้นก็ไม่พลาดที่จะเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้แฟนคลับนั้นได้ติดตาม เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและก็มี FC คอยตามลุ้นตามเชียร์เสมอเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ